สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนจ้ามื้อนี้สาวนุชจะพาทุกคนมาจี่ข้าวจี่จ้าลมหนาวมาแล้ว ฝนตกปล่อยๆรินปอกๆแป๊กๆเนาะค่ะเฮาก็ต้องมีเมนูนี้แหละ จี้ข้าวจี่จ้า จี้ข้าวจี่ใส่ไข่เนาะค่ะเนาะใส่ไอ้ น้ำตาลอ้อย น้ำตาลน้ำอ้อยแม่จ้าที่เป็นก้อนๆน่ะมะ เฮาก็เอามา อ่าขูดขูดขูดเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นละเอียดละเอียดแล้วก็ มาละลายใส่กันกับไข่เนาะค่ะเนาะสาวนุชทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็ ดังไฟไว้แล้วจ้าเป็นคนมีไฟเนาะค่ะเนาะดังไฟติด <laughs> นั่นแหละจ้าคือ จี้กินผู้เดียวเด้อจ้าแม่บ่กินนำแม่บอกว่า แม่จะไปวัด <laughs> แม่ไปวัดเนาะค่ะเนาะสาวนุชก็เลยเฮ็ดกินคนเดียวเด้อค่ะนี่แหละจ้าสี่ก้อน ย่างไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคนจ้าย่างแบบ บ่ให้เพิ่นสุกแห้งเนาะค่ะแล้วเราก็เอามาผสมกับไข่เนาะเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้อยู่แล้วล่ะทำเป็นอยู่แล้วเนาะเพราะว่า หนาวยามใดก็จี้ยามนั้นเนาะค่ะเนาะ พลิกไปพลิกมาเนาะค่ะเนาะ ลมหนาวมาแล้วเด้อค่ะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อยู่ขอนแก่นฝนตกนะคะฝนตกรินปล่อยๆเด้อแล้วก็ อากาศก็เย็นนิดๆหน่อยๆจ้ะบ่ได้หนาวหรอกค่ะแต่ว่าอากาศ สบายๆ ความจริงแล้วต้องย่างให้ให้เพิ่นใน กรอบกว่านี้นิดนึงนะคะเพราะว่าเราใส่ผสมไข่แล้วอ่ะเพิ่นจะบ่ได้เป็นละลายแม่จ้ะเป็นแตกๆอะเนาะอันนี้สาวนุช เอ่อเอามาใส่เร็วเกินไปเนาะค่ะเนาะ บ่ชีบยากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ตามประสาสาวนุชเลยจ้ะทุกคนช่องสาวนุช lifestyle ประมาณนี้นะคะเว้าถูกเว้าผิด ผิดผิดถูกถูก หัวเราะแน่ ตามสบายเนาะค่ะเนาะสบายสบายเฮา เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะค่ะเนาะไม่ต้องซีเรียสจ้า ไม่ต้องซีเรียสนะคะมาคุยบ้านสาวนุชนะพะเจาะพะแจ๊พะเจาะพะแจ๊จ้า ย่างไปสาวนุชพลิกเร็วเกินไปนะคะทุกคนจ๋า เราต้องให้เขาเขาเหลืองเหมือนกับ ชิ้นนู้นนะคะชิ้นที่สาวนุชจะหยิบชิ้นที่สามน่ะ เขาจะไม่ติดนะอันนี้ใจร้อนนะทุกคนกลัวเขาไหม้ กลัวเขาไหม้น้ำตาลไม่ใช่อะไรค่ะนั่นน่ะเขาต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ อ่า แบบนี้เนาะ สาวนุชกลัวเขาไหม้น้ำตาลเนาะ เพราะว่าใส่น้ำน้ำน้ำตาลอ้อยไปด้วย ก็เลยย้านเพิ่นไหม้จ้ะ ก็เลยฟ้าวกลับฟ้าวพลิกจักหน่อย เขาก็เลยจะแตกๆจักหน่อยนะคะ อันนี้น่าจะได้แล้วนะ ได้หรือยังเนาะ ได้แล้ว เพราะว่าถ้าแม่นเฮ็ดไอ้ให้เพิ่นเหลืองกว่านี้สาวนุชว่าเพิ่นจะแข็งเนาะค่ะเนาะ ต้องกินร้อนๆนะทุกคน ถ้ากินแบบรอให้เขาเย็นแล้วเขาจะแข็งเด้ เราจะกินบ่ได้เด้อ เด็กๆเขาก็เคี้ยวได้แหละ แต่ห้าสิบบวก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 แล้วน่าจะเคี้ยวยากอยู่ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวจี่สาวนุชนะ ข้าวจี่ทาไข่จ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า หอมห่วยๆอยู่จ้าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด